สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาทำขนมปังนะคะ ก็ห่างหายจากการทำขนมปังเนี่ยไปนานมากนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนคือเรื่องของเรื่องเนี่ย อะไร อ่ะลูกพูดเร็ว ช่วยกันพูดนะ เดี๋ยวแม่พูดลูกก็พูดด้วยนะ ก็คือวันนี้นะคะเราเบื่ออาหารเย็นแหละก็เลยอยากจะแบบทำขนมปังกินร้อนๆนะคะ แล้วก็กาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบมื้อเย็นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะมาทำขนมปังก็เลยมาชวนทุกคนทำขนมปังด้วยกันนะคะอย่างนั้นเลยเหรอคะ อ้าวโอ้มันต้องตบโต๊ะด้วยนะคะ อารมณ์มันได้นะคะ ใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราจะมาทำขนมปังสไตล์ตุรกีนะคะ ทุกคนก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมเลย เพราะว่าตุรกีเนี่ยเขาจะทำกันง่ายๆ ยากๆเขาไม่ทำกันนะคะ <laughs> มาค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ทุกคนเราก็จะใช้นมอุ่นนะคะ2แก้วนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมที่เป็นปริมาณที่เป็นการชั่งตวงเนี่ยเดี๋ยวเกดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเกดจะกะคร่าวๆนะเพราะว่าคือคนตุรกีเนี่ยเขาทำเขาจะกะเอานะคะ ทุกคนเขาไม่ได้ชั่งกันครับลูก <laughs> ก็ใส่ยีสต์นะคะ10 กรัมกับนมอุ่น2แก้วนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบยีสต์นะคะว่ายีสต์เราเนี่ยมันทำงานหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่า ยีสต์มันฟูฟองขึ้นมาก็แปลว่ายีสต์เราใช้งานได้นะคะ เราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไป ถ้าเกิดว่ามันนิ่งหายไปเลย มันไม่มีการฟูฟองขึ้นมาก็เททิ้งนะคะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะรอประมาณ 10-15 นาทีนะคะ มาดูกันค่ะ คือคนตุรกีเนี่ยเขาก็จะกินขนมปังนะคะ เป็นอาหารหลักนะคะ ทุกคนแทบทุกบ้านเนี่ยก็จะทำขนมปังกันเป็น คือเขาก็จะทำกันง่ายๆแบบเหมือนทำกินในบ้าน ขั้นตอนไม่ยุ่งยากทำแล้วก็แป๊บเดียวกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะแบบไม่ได้นุ่มละมุนลิ้นเหมือนขนมปังทางญี่ปุ่นทางเกาหลีที่มันจะแบบว่ามีความนวลละมุนมากกว่า แต่ว่าอันนี้มันก็จะนุ่มอร่อยในแบบของเขานะคะ คือทุกบ้านเนี่ยก็จะทำเป็นกันหมด เพราะว่าเขาก็กินกันทุกบ้านนะคะ เหมือนบ้านเราเราก็ทำแบบ ข้าวผัด <laughs> เป็นกันทุกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะประมาณนั้นแล้วส่วนผสมก็จะกะเอานะคะใส่แก้วตวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้มีการมาชั่งตวงอะไรนะคะนี่ผ่านไปแป๊บเดียวยีสต์เกตเริ่มทำงานแล้วนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะว่ามันฟูฟองขึ้นมานะคะจากตอนแรกที่มันเป็นนมอยู่ข้างหน้านะคะตอนนี้มันก็แบบเป็นยีสต์ฟูเต็มหน้านมแล้วนะคะปิดหน้านมไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งลงไปนะคะแป้งเนี่ย6แก้วกินน้ำนะคะร่อนลงไปนะคะ ในการตวงแป้งกับตวงนมเนี่ยใช้แก้วเดียวกันนะคะปริมาณเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะก็ใส่ไข่ไก่1ฟองนะคะ จริงๆจะเป็นเบอร์ไหนก็ได้นะคะ <laughs> เขาไม่ได้มีบอกว่าไข่ต้องแบบเบอร์0เบอร์1เบอร์2อะไรเงี้ยก็คือไข่ไก่นะคะ1ฟองแล้วก็น้ำมันพืชนะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือนะคะ1ช้อนชาครึ่งนะคะแล้วก็น้ำตาลวานิลานะคะหรือว่าจะใช้เป็นวานิลาก็ได้นะคะเกดใช้น้ำตาลกลิ่นวานิลา10กรัมนะคะอันนี้มันเป็นเหมือนผงน้ำตาลไอซิ่งนะคะทุกคน คนตุรกีจะนิยมใช้กันมากนะคะนี่แล้วก็ยีสต์กับนมที่เราผสมไว้นะคะในตอนแรกใส่ลงไปนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะนวดให้เข้ากันนะคะซึ่งจะนวดมือใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะไม่นานเอาแค่ให้ส่วนผสมผสมกันนะคะใช้เวลานวดจริงๆประมาณ5นาทีนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนเราก็นวดนะคะรวบส่วนผสมให้มันเป็นก้อนเดียวกันนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราจะใส่เนยนะคะอันนี้ใส่เนยละลายลงไปนะคะ เนย100กรัมนะคะขั้นตอนนี้ก็จะเละหน่อยนะคะทุกคน คลายแทะหอมใหญ่นะคะทุกคนคือคนตุรกีเนี่ยเวลาที่เด็กแบบฟันจะเกิดฟันจะขึ้นเขาจะให้กินต้นหอมให้กินหอมใหญ่นะคะเขาบอกว่ามันช่วยลดการอักเสบลดการปวดฟันปวดเหงือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนแรกเกดก็ไม่กล้าให้กินกลัวลูกจะเผ็ด <laughs> แต่ก็แบบลองให้เขากินแล้วเขาก็กินนะเหมือนเขาจะชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้เขากินนะคะ ใช่ใช่ไหมชอบเลยใช่ไหม หอมใหญ่นะคะอร่อยมากไหมคะ <laughs> ชอบไหมลูก กินใหญ่เลย พอเรานวดไปสักพักนะคะ ทุกคนเนยมันก็จะเข้าเนื้อในตัวแป้งนะคะ มันก็จะได้เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ก็คือผสมกัน พอมันผสมกันเราก็จะนวดต่อประมาณ 5 นาทีนะคะ ทุกคนให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีแล้วกะว่า ส่วนผสมมันเข้ากันแล้ว น้ำตาลมันละลายแล้ว เกลือละลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไข่แป้งมันผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้นะคะ ทุกคนอร่อยไหมจ๊ะ <laughs> อร่อยเลยเหรอจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อแป้งโดนะคะ แบบนี้นะคะ ถามว่าขึงดูมันเป็นฟิล์มไหมมันก็จะไม่เป็นฟิล์มนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้นวดนานขนาดนั้นนะคะ เราแค่นวดให้ส่วนผสมมันเข้ากันเนาะ นี่แล้วเราก็จะพักไว้นะคะ ในโถนี่แหละนะคะ จนกว่าแป้งมันจะขึ้นเป็น2เท่านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพลาสติกแรปไว้นะคะ หรือว่าเอาถาดปิดไว้ก็ได้เอาอะไรปิดไว้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศมันเข้าไปแล้วเดี๋ยวหน้าแป้งมันจะแห้งนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะห่อผ้าไว้นะคะ เพราะว่าที่บ้านเกดเนี่ยอากาศมันหนาวเนาะแป้ง ยีสต์มันจะทำงานช้านะคะ ถ้าเกิดที่เมืองไทยก็แป๊บเดียวไม่ต้องมาห่มผ้ามันนะคะ นี่เราก็จะห่มผ้าน้องนะคะ ให้มันแบบอบอยู่ข้างในนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะรอให้แป้งโดเรานะคะ ขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะ ทุกคนก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในปั๊บปะสิ ปั๊บปะ ปั๊บปะ อาการเป็นยังไงคะ เดินแล้วนะคะ เดินรอบรั้วแล้วนะคะ นี่ <laughs> เกดเอาถอดออกนะคะ ทุกคนด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเอามาให้มันเป็นโซฟานะคะ เกดจะได้แบบนั่งแล้วก็ เหมือนอยู่ข้างในกับเขานะคะ ทุกคนเขาจะได้รู้สึกว่าแบบมีเพื่อนนะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ เราไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าเกดทำไม่ไหวนะคะ ทุกคนเราไปฉีดวัคซีนกันมานะคะ ไปฉีดไฟเซอร์เข็มที่3มา เพราะว่าเราจะกลับไทยนะคะ เราก็เลยไปฉีดมาเพื่อแบบว่าเพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มความสบายใจขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เราก็เลยไปฉีด แล้วคือ2เข็มแรกเราไม่เป็นไรกันเลยนะ แบบสบายมากชิลมากแค่ปวดแขนวันเดียวก็หายนะคะ แต่พอไปฉีดเข็ม3กลับมาปุ๊บ เกดแบบโอ๊ยทุกคนเหมือนจะตายให้ได้เลยมันปวดหัวปวดแบบเหมือนเอาค้อนทุบเข็มมันพันเล่มแทงนะคะ ปวดมาตั้งแต่แบบต้นคอลงไปเอวลงไปหลัง แล้วก็ระบมไปทั้งตัว แขนก็คือปวดตรงใต้รักแร้ลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีไข้เกดไข้38กว่า แล้วก็ทรมานมากต้องเลี้ยงลูกด้วย โคลาสลิมก็อาการหนักเหมือนกัน คือเราไปฉีดกัน5คน พ่อกับแม่ด้วยแล้วก็พี่ชายด้วยนะคะ ทุกคนก็คืออาการ มีแค่แบบปวดแขน สลิมอะปวดเอวหนักมาก เกดก็ไม่เข้าใจว่าฉีดที่แขนมันไปปวดที่เอวได้ยังไงนะคะ แล้วก็ไม่มีไข้ ไม่มีใครมีไข้ มีเกดมีไข้คนเดียวนะคะ เกดก็เลยแบบทำคลิปไม่ไหวนอนซมอยู่3วันนะคะ เพิ่งจะฟื้นขึ้นมา ได้ทำคลิปนะคะ นี่คือแป้งที่ฟูขึ้นเป็น2เท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเกดเอาไปวางไว้ในเตาอบเพราะว่าข้างในเตาอบมันร้อนนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดไฟนะ ให้มันแบบอบอ้าวอยู่ข้างในนั้นนะคะ ก็อันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปทำขนมปังกันนะคะ แล้วเราก็จะมานวดไล่อากาศนะคะ นวดไล่ลมนะคะ ทุกคนให้อากาศมันออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วแป้งโดของเรานะคะ แล้วทีนี้ทุกคนก็ขึ้นรูปได้ตามใจเลยว่าเราอยากจะปั้นเป็นรูปอะไรนะคะ ตามใจเลย เกดก็จะปั้นขึ้นรูปง่ายๆนะคะ เพราะว่าถ้ายากเราไม่ทำนะคะ <laughs> แบ่ง2ท่อนนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ก็จะได้5ชิ้นนะคะ แล้วก็ม้วนเป็นกลมๆไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ ขึ้นรูปง่ายนะคะ ซึ่งขั้นตอนขึ้นรูปนี้นะคะ ใครที่อยากใส่ไส้ก็ใส่ได้เลยตอนนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นรูปไปเลย แต่ว่าของเราจะไม่ใส่ไส้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าเรากินเราก็จะมีเป็นแยมเป็นช็อกโกแลตอะไรเป็นอาหารเช้าตุรกีนะคะ ก็จะไม่ใส่เนาะเป็นชีสอะไรเราก็จะกินเป็นอาหารเช้าอยู่แล้ว นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่ก็ใส่ได้เลยนะคะแต่เกดก็จะขึ้นรูปแบบง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเกดก็จะขึ้นรูปแบบนี้นะคะ ก็แค่รีดนะคะ ให้ตรงๆนะคะ ให้ยาวๆ แล้วก็พับครึ่งนะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ เวลาม้วนก็ดึงน้องมาหน่อยนึงนะคะ มันจะได้แน่นๆ หรือว่าจะวางแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าวางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะทุกคนเกดก็ขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะด้วยความรวดเร็วเนาะก็แค่รีดๆแล้วก็พับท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 บม้วนนะคะแค่นี้ก็เสร็จเลยนะคะใช้เวลาขึ้นรูปประมาณ5นาทีเท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะเราจะพักแป้งไว้อีก1รอบนะคะให้แป้งฟูขึ้นจากรูปที่เราขึ้นเนี่ยเป็น2เท่านะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบกันค่ะทุกครั้งที่เราพักแป้งนะคะทุกคนเราจะต้องปิดหน้าแป้งด้วยนะคะเอาผ้าคลุมไว้ก็ได้นะคะหรือว่าจะปิดหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อว่าไม่ให้แป้งเนี่ยโดนอากาศเดี๋ยวแป้งมันจะแห้งนะคะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้น้องได้เจริญเติบโตนะคะอยู่ในนี้ก่อนนะคะก็เหมือนเดิมเลยประมาณ1ชั่วโมงนะคะใคร ยิ้มอะไรคะฮะ
<laughs> Ne bakıyor anne?
ไม่ได้ห้ามจับนะคะเดี๋ยวเกดก็จะเอาแป้งโดนะคะใส่ไว้ในเตาอบนะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดทำงานนะคะเพราะว่าอากาศบ้านเกดมันหนาวนะคะข้างนอกเนี่ยแป้งมันจะทำงานช้านะคะ ก็เลยเอาให้มันอยู่ข้างในนี้นะคะมันจะได้อบอยู่ข้างในนะคะ อากาศมันอ้าวๆหน่อยนะคะยีสต์มันจะได้ทำงานได้ดีขึ้น เสร็จแล้วเดี๋ยวรอกินนะ <laughs> กินไม่ได้นะลูกอ่ะ ห้ามกินนะคะมันมีน้ำตาลนะคะ มันมีเกลือนะคะ กินไม่ได้นะคะ โอเคไหมคะ เหนื่อยยัง เหนื่อยยังเหรอเหนื่อยยังชัก
Çak.
ชัก
Koray. Çak bir beşlik. Aa.
เก่งมากเลย เก่งมากเลยครับ ตอนนี้นะคะขนมปังของเราก็คือใหญ่โตมโหฬารแล้วนะคะฟูขึ้นมาเป็น2เท่าเรียบร้อยนะคะ แต่เราจะนำไปอบกันแต่ว่าก่อนอบเราก็จะมาทาหน้าขนมปังนะคะด้วยนมจืด2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ไข่แดง1ฟองหรือว่าไข่ทั้งฟองก็ได้เกดใช้ไข่ทั้งฟองเลยนะคะเพราะว่าใช้แต่ไข่แดงไข่ขาวมันก็จะเหลือนะคะ <laughs> แต่ถ้าอยากให้หน้าสวยจริงๆก็คือใช้แต่ไข่แดงนะคะแล้วก็ผสมนมกับไข่นะคะให้เข้ากันนะคะ ทำดนตรีนะคะประกอบ เข้าจังหวะนะคะ อ่ะ ตึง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 อ้าวตึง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  ตึงตึงตึงอะไร ช่วยกันทำมาหากินนะคะ โอเคอ้าวไป ตึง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  ตึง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  เราก็จะได้ไข่กับนมที่ผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทาบางๆบนขนมปังของเรานะคะ นี่นะคะเรียบร้อยตอนนี้ขนมปังของเราก็อวบอ้วนมากเลยนะคะพร้อมที่จะไปเข้าเตาอบเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบในเตาอบที่เราเตรียมไว้นะคะก็ก่อนที่เราจะเอาขนมปังไปอบนะคะเราก็จะต้องเปิดเตาวอร์มให้เตามันร้อนก่อนนะคะ
Hadi.
<laughs> ที่ไฟบนล่างนะคะ180 องศาเซลเซียสนะคะประมาณ15 นาทีให้เตาเราร้อนก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาขนมปังเข้าไปอบเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตุ้ง อบประมาณ 15-20 นาทีนะคะทุกคนแล้วแต่ไฟของเตาแต่ละบ้านเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูสีเอานะคะเกดก็อบประมาณ15 นาทีนะคะอุ้มไหนคะ หาไหมคะ เย็นไหมคะ อูฟ อ่ะ ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่คือขนมปังที่เราอบเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทาเนยนะคะเพื่อให้หน้ามันเงาแล้วก็จะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะทาให้ทั่วๆเลยนะคะ ตอนนี้ขนมปังแล้วก็พร้อมกินนะคะทุกคนเดี๋ยวเกดจะมาฉีกให้ดูความนุ่มนะคะ นี่ค่ะนุ่มมากค่ะทุกคน โอ้ร้อนนี่นะคะทุกคนเด้งดึงเด้งดึงนะคะ นี่โอ้ยร้อน นี่ นุ่มมากนะคะ นุ่มจริงๆเดี๋ยวเราจะทาไส้ขนมปังเป็นช็อกโกแลตข้างในนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปาดช็อกโกแลตลงไปนะคะหรือว่าจะใส่ชีสอะไรก็ได้นะคะทุกคน แล้วแต่เลย แค่นี้นะคะ1ชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่ชีสลงไปตามชอบนะคะอันนี้สลิมชอบชีสอันนี้นะคะชีสแบบเหม็นๆน่ะเกดก็ไม่ค่อยชอบนะคะไม่ใช่ไม่ค่อยชอบไม่กินเลยนะคะนี่นะคะแปะลงไป แบบนี้
You not sell it aşkım. You can more put inside.
ทำ <laughs> อยากได้ extra cheese นะคะ
Extra is normal actually. <laughs> You would just no, yeah.
<laughs> โอเคนะคะ เรียบร้อยนะคะ ของสลิม2ชิ้นนะคะ สลิมอยากใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ เราแทบจะไม่ใช่เมียแล้วนะคะ แทบจะเป็นร้านตามสั่งร้านหนึ่งไปแล้วนะคะ <laughs> อยากได้อะไรก็สั่งนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
ก็วันนี้นะคะ เราก็จะกินขนมปังกันง่ายๆนะคะ ทุกคน ขนมปังที่เราอบร้อนๆนุ่มๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ
อร่อยมั้ย
อุ้ย
โอ้
มันร้อนนะคะ แล้วมันก็แบบอบเสร็จใหม่ๆ มันก็จะหอมนุ่มอร่อยมาก อุ่นๆนะคะ เกดตัดได้ <laughs>
<laughs>
เกดตัดได้10ชิ้นนะคะ เพราะว่าเกดก็ทำชิ้นใหญ่เลยนะคะ แบบว่าชิ้นเดียวคืออิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนอยากได้ชิ้นเล็กกว่านี้ก็ตัดครึ่งได้ ก็จะอาจจะได้20ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่แบบขึ้นรูปนะคะ คือโอ้ย ลูกนะคะ ลูกก็วุ่นวายวุ่นวาย ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบกินขนมปังหรือว่าอยากจะลองทำขนมปังกินเองที่บ้าน ไม่เคยทำอยากลองทำดูนะคะ ก็ลองทำได้นะคะ คือสูตรนี้ง่ายมาก นวดมือนวดแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่านุ่มอร่อยมาก ถ้าอยากให้นุ่มข้ามวันนะคะ หลังจากที่มันหายร้อนแล้วมันเย็นสนิทแล้วเนี่ย เอาไปใส่ตู้เย็นได้นะคะ ทุกคน แล้วก็พอจะกินเนี่ยก็จะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟสัก1นาทีนะคะ ให้มันอุ่นๆร้อนๆมันก็จะนุ่มเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ สูตรขนมปังที่เกดนำมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
Bye bye.